แน่นอนครับนี่คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ Toyota Prius รุ่นปี 2026 ความยาวประมาณ 1,600 คำครอบคลุมทุกด้านทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะเทคโนโลยีและราคาจำหน่ายโดยไม่มีหัวข้อไม่มีฉากไม่มีชื่อช่องใช้รูปแบบรีวิวล้วนพร้อมใช้งานใน YouTube ได้ทันที สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ที่เป็นเหมือนไอคอนแห่งโลกแห่งความประหยัดพลังงานนวัตกรรมไฮบริดและความล้ำสมัยที่ยืนหนึ่งมายาวนานในระดับโลก กับเจเนอเรชันล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้ล้ำกว่าที่เคยเป็นมา ทั้งด้านรูปลักษณ์เทคโนโลยีและสมรรถนะนี่คือ Toyota Prius ปี 2026 หลายคนอาจเคยรู้จัก Prius ในภาพลักษณ์ของรถไฮบริดที่เน้นความประหยัดใช้งานในเมือง แต่สำหรับโฉมปี 2026 นี้มันได้ก้าวข้ามกรอบเดิมไปอย่างสิ้นเชิงกลายเป็นรถซีดานขนาดกลางที่ทั้งหล่อขึ้นแรงขึ้นและไฮเทคขึ้น พร้อมตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวัน และไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยของคนรุ่นใหม่ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Prius รุ่นปี 2026 ยังคงใช้พื้นฐานของแพลตฟอร์ม TNGA-C แต่ดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันเน้นความโฉบเฉี่ยวทันสมัยและล้ำอนาคตอย่างแท้จริง ไฟหน้าแบบเลดโฉมใหม่ทรงเรียวเฉียบคมพร้อม Daytime Running Light แบบเส้นยาวที่พาดจากขอบด้านในไปยังด้านนอก ให้ความรู้สึกเฉียบคมทันทีที่มอง กระจังหน้ามาในสไตล์เรียบเนียนสีดำสนิทรับกับกันชนหน้าแบบสปอร์ตแอโร่ที่ช่วยลดแรงต้านลมอย่างมีประสิทธิภาพ เส้นสายตัวถังด้านข้างเน้นความพลิ้วไหล หลังคาทรงลาดแบบ fastback และมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 17-19 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยที่ดีไซน์ใหม่แบบลดแรงต้านอากาศ ช่วยเพิ่มระยะทางขับขี่ ด้านท้ายรถโดดเด่นด้วยไฟท้ายแนวนอนแบบ LED strip light ที่พาดยาวตลอดแนวฝากระโปรงท้าย สร้างความรู้สึกต่อเนื่องทันสมัย ฝาท้ายออกแบบให้ลาดรับกับแนวหลังคาและกันชนท้าย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอากาศพลศาสตร์ทั้งคัน ค่าแรงต้านอากาศ CD อยู่ที่เพียง 0.27 ถือว่าโดดเด่นในระดับรถไฮบริดซีดาน ขนาดตัวรถมีความยาวประมาณ 4,600 มิลลิเมตร กว้าง 1,780 มิลลิเมตร และสูงเพียง 1,420 มิลลิเมตร ซึ่งทำให้ดูปราดเปรียวขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ฐานล้ออยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตร ทำให้ได้พื้นที่ภายในที่กว้างขึ้นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารของ Prius รุ่นปี 2026 สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความทันสมัยและเรียบหรูแบบสไตล์ญี่ปุ่น จัดวางองค์ประกอบได้อย่างมีศิลปะและเน้นความโปร่งโล่ง วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch ผสมวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูงเดินตะเข็บเย็บจริงเพิ่มความพรีเมียมได้ชัดเจน หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลขนาด 7 นิ้วอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางแนวสายตา แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วระยะไฟฟ้าและพลังงานที่ใช้ระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ล่าสุดของโตโยต้าหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและอัปเดต OTA พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้แบบท้ายตัด มีระบบควบคุมต่างๆ ครบครันพื้นที่คอนโซลกลางกว้างขวางมีที่วางแก้ว 2 จุดช่องเก็บของลึกและแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายระบบระบายความร้อนในตัว เบาะนั่งดีไซน์ใหม่รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น เบาะหน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะและระบบระบายอากาศ เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ พื้นที่วางขากว้างขวาง และพนักพิงหลังเอียงพอเหมาะต่อการเดินทางไกล ระบบปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone อัตโนมัติพร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พร้อมช่อง USB-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์รองรับไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายรถมีความจุประมาณ 450 ลิตร และยังสามารถขยายได้ด้วยการพับเบาะหลัง อีกทั้งยังมีช่องซ่อนของใต้พื้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเก็บสัมภาระมีค่า ในด้านสมรรถนะ Toyota Prius ปี 2026 มาพร้อมระบบ Hybrid Generation ที่ 5 ใหม่ล่าสุดที่เน้นการตอบสนองที่เร็วขึ้นแรงขึ้นและประหยัดพลังงานยิ่งกว่าเดิม โดยใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 4 สูบ Dynamic Force ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง กำลังรวมทั้งระบบอยู่ที่ประมาณ 196 แรงม้าส่งกำลังผ่านระบบ ECVT ที่ปรับปรุงการตอบสนองได้เนียนขึ้น อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในประมาณ 7.2 วินาทีซึ่งเร็วกว่า Prius ทุกรุ่นที่ผ่านมา ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบล้อหน้า FWD และขับเคลื่อน 4 ล้อ AWDE ที่เพิ่มมอเตอร์หลังเพื่อให้รถเกาะถนนดีขึ้นในสภาพทางลื่นหรือต้องการแรงฉุดในพื้นที่ลาดชัน อัตราประหยัดเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ 25-30 กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่และรุ่นขับเคลื่อนถือว่าเป็นหนึ่งในรถไฮบริดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในตลาดณตอนนี้ ระบบช่วงล่างใช้แม็กเฟอร์สันสตรัทด้านหน้า และด้านหลังเป็นปีกนกคู่ Double Wishbone ให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคงทั้งในเมืองและบนทางด่วน การควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้าแม่นยำการตอบสนองช่วงเข้าโค้งดีเยี่ยม ระบบเบรกมาพร้อมการชาร์จไฟกลับเข้าระบบ Regenerative Braking ช่วยประหยัดพลังงานและเพิ่มระยะทางวิ่งในโหมดไฟฟ้าเมื่อชะลอหรือเบรก ด้านความปลอดภัย Prius 2026 จัดเต็มด้วยชุดระบบ Toyota Safety Sense 3.0 เวอร์ชันล่าสุดประกอบด้วย ระบบป้องกันการชนด้านหน้า Pre-Collision System PCS ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ACC ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Tracing Assist LTA ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Alert LDA ระบบอ่านป้ายจราจร Roadside Assist RSA ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Intelligent Parking Assist กล้องรอบคัน Panoramic View Monitor ถุงลมนิรภัยรอบคัน 7 ตำแหน่ง ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์ทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบใหม่เพิ่มเติมในรุ่นปี 2026 คือ Driver Monitor Camera ตรวจจับดวงตาและศีรษะของผู้ขับ เพื่อแจ้งเตือนเมื่อเกิดความง่วงหรือเบี่ยงเบนจากการขับขี่ ทั้งหมดนี้ทำให้ Prius ใหม่ไม่เพียงแค่ประหยัดแต่ยังปลอดภัยอย่างยิ่งในทุกการเดินทาง ในส่วนของราคาจำหน่าย Toyota Prius ปี 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1,199,000 บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า และอาจสูงถึง 1,399,000 บาทสำหรับรุ่นท็อป AWD พร้อมชุดแต่งพิเศษ ราคานี้ยังขึ้นอยู่กับออปชั่นตกแต่งภายใน สีพิเศษ และเทคโนโลยีเสริมอื่นๆ โตโยต้ายังมีการรับประกันระบบไฮบริด 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร และแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันนานถึง 10 ปีไม่จำกัดระยะทางพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ สรุปแล้ว Toyota Prius ปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถไฮบริดอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นยานยนต์ที่ผสานความประหยัดพลังงาน ความแรงเทคโนโลยีล้ำและความสปอร์ตหรูไว้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการขับรถทันสมัย รักโลก และขับสนุกในทุกวัน ทั้งหมดนี้คือรีวิวเต็มของ Toyota Prius ปี 2026 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบหากคุณชื่นชอบรีวิวแนวลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามไว้แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าขอบคุณมากครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือสคริปต์แบ่งฉากสำหรับใส่เสียงและภาพพากย์แจ้งได้เลยนะครับ ยินดีช่วยต่อยอดให้พร้อมใช้งานจริงบนวิดีโอ YouTube